สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือเก็บเห็ดหลังเลิกงานค่ะทุกคน ไม่เข็ดนะคะ ไม่เข็ด สามีวันนะคะ ที่ไม่เข็ดค่ะ รู้อยู่แล้วว่าจอดรถในป่าไม่ได้ ภรรยาจะวิ่งเข้าป่าทันทีนะคะ ไปค่ะทุกคน เห็ดมันเยอะมากเลยค่ะ ปีนี้แล้วก็วันทำงานเยอะด้วยเช่นกันค่ะ เราไปลุ้นกันค่ะ เก็บเห็ดหลังเลิกงานนะคะ ป่ะ จุดนี้คือจุดจอดรถข้างทางนะคะ วันจะรีบค่ะ รีบ เดินนิดเดียวค่ะทุกคน เดินไม่เยอะนะคะ มีก็เก็บ ไม่มีก็กลับค่ะทุกคนจ๋า ไปค่ะ ไปลุ้นแล้วก็ดูบรรยากาศด้วยกันนะคะ วันนี้วันมาถึงจุดนี้ 1 ทุ่มตรงค่ะ นี่คือบรรยากาศ 1 ทุ่มตรง ในจุดที่เรากรี๊ดคราวที่แล้วค่ะ ที่มันเหลืองเหลืองเต็มทางเดินนะคะ วันก็มาส่องนิดนึงค่ะ ไปค่ะ ใช่ไหมอ่ะ ทำไมเหมือนเดินมายังไม่ถึงป่าเลย มันเข้าคนละทางนะคะวันนี้ เลยงงค่ะ ว่าเราอยู่ตรงไหนอ่ะ ป่านี้ไม่มีเห็ดด้วยพี่น้อง ยังมองไม่เห็นเห็ดเลยค่ะ เอ้า แล้วก็แห้งมากเลยนะคะ ดูหน้าวันไปก่อนเนาะ ฮะ ไม่เห็นเห็ดสักดอกเลยพี่น้อง ถ้าแวะแบบนี้นะคะ ขออภัยนะคะที่มีเสียงเหนื่อยหอบไปด้วย แล้วมันได้เห็ดส่วนใหญ่แล้ว วันจะเอาไปแจกคนสูงอายุที่อพาร์ตเมนต์วันนะคะ โอเคค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน ไปลุ้นเห็ดกันจ้า จุดทางเดินที่เราเคยเก็บไปแล้วนะคะทุกคน มองมาก็เห็นเห็ดเลยค่ะ แห้งมากค่ะป่านี้ไม่เหมือนป่าเมื่อวาน เมื่อวานก่อนที่เราแวะเก็บเห็ดหลังเลิกงานเลยนะคะ นี่แต่ก็สวยอยู่ นี่แหละ เดี๋ยววันไปทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวให้คุณสามีเอาไปแจกคนแก่ที่อพาร์ตเมนต์ค่ะ เอ้า มีแค่นี้เองเหรอ อ๋อ ไม่เห็นเลยจ้า มีแค่นั้นเอง มีน้อยจัง ป่าเมื่อกี้นะคะ มีคนเก็บของเราไปแล้วค่ะ วันก็เลยมาจอดอีกที่หนึ่งค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จุดเก็บเห็ดข้างทางของเราค่ะทุกคน แต่ต้องไปลุ้นกันค่ะว่ามีคนเก็บของเราไปไหม ตอนนี้ยังมองไม่เห็นเห็ดเลยนะคะ ปกติมันจะเหลืองเต็มนี่เลยค่ะ เป็นจุดเล็กๆที่คนเก็บเห็ดขายไม่ค่อยเดินค่ะ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่ะทุกคน แต่บางคนเขาก็เดินน่ะ มีใครมาเดินของเราเปล่า อุ้ย นี่ค่ะทุกคน ป๊าด นี่ค่ะ ไม่มีใครมาเดินของเราค่ะทุกคนจ๋า โอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เห็ดประมาณ ถ้าเยอะสุดก็ได้เป็นกิโลนะคะ วันเก็บแจกค่ะทุกคนจ๋า เก็บแจกค่ะวันนี้ อุ้ย ดูดอกค่ะ อุ้ย สวยมาก สวยมาก โอ้ย สวยสวย โอ้ย <laughs> ฟินอีกแล้วค่ะ เก็บไม่สะอาดนะคะวันนี้ เดี๋ยววันไปทำความสะอาดที่บ้านจ้าทุกคน เก็บเห็ดหลังเลิกงานค่ะ ขอคุณสามี 15 นาทีค่ะทุกคนจ๋า นี่ ดอกกำลังสวยเลยจ้า โอ้ย นี่ค่ะ จุดเริ่มต้น มันเคยเป็นดงเห็ดที่มีเห็ดเยอะมากนะคะ ปรากฏว่าเขาตัดป่าค่ะ พอเขาตัดป่าแล้วที่มันเคยเกิดมันก็ไม่เกิดนะคะ อ๋อ แสดงว่าตรงนี้มีคนมาเก็บค่ะทุกคน มีคนมาเก็บของเรา เรียกว่ามีคนรู้ค่ะ ก็จะเหลือนิดหน่อยนะคะ มีคนมาเก็บไปแล้ว อุ้ย แต่เหลือนี่คือสวยมากเลยค่ะ นี่ อุ้ย สวยมากค่ะทุกคน ปีนี้เห็ดสวยจริงๆค่ะ เนี่ยมีร่องรอยการเก็บของคนอื่นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ มาเจอเห็ดไคค่ะ อุ้ย อร่อยเลยทุกคน เก็บ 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 เดี๋ยววันเอาไปต้มปลาร้า จริงๆ ทีแรกคิดว่าจะเก็บไปฝากคนแก่นะคะ สำหรับเห็ดเหลืองนะ แต่ถ้ามันมีเห็ดไคเยอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปแกงต้มน้ำปลาร้ากินค่ะ เห็นหลายดอกค่ะทุกคน นี่ นี่นะคะ อันนี้ดอกใหญ่สวย โอ้ย บางดอกก็ <laughs> หนอนกินค่ะ หนอนกิน นี่ค่ะ มาเจอแบบจุดใหม่นะคะตรงนี้ นี่ จุดที่มันไม่เคยเกิดแสดงว่ามีเชื้อเห็ดไหลมาค่ะ นี่ค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ เหมือนมีคนมาเก็บไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ เหลือแต่ดอกน้อยๆนะคะ นี่มีร่องรอยการเก็บจริงๆด้วย โอ้ย ตรงนี้ยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลือบ้างค่ะทุกคน นี่สวยๆ นี่ ยังรอเราอยู่ ยังได้บ้าง ยังได้บ้าง แล้วก็มีร่องรอยการเก็บของคนอื่นไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ก็มีนะ เออ นี่ โอ้ ดูขา ดูขา ป้า อุ้ย เนี่ยค่ะทุกคน สวยมาก ตรงนี้มันเป็นดอกพันธุ์ใหญ่ที่มันจะใหญ่มากๆเลยค่ะ ดูแค่ขาดอกเล็กนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเช็คในป่าหญ้านะคะ มันจะมีแบบเห็ดในป่าหญ้าอีกนิดนึงค่ะ ลุ้นด้วยกันค่ะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มันเคยเป็นป่าเห็ดของวันค่ะ แล้วเขาตัดต้นไม้นะคะ เราจะเห็นบ้างที่มันอยู่ในป่าหญ้าแบบนี้ โอ๊ย เหมือนร่องรอยคนมาเก็บเลยค่ะ เอ๊ะ มีคนรู้กับเราด้วยเหรอ เนี่ยนะคะ เหลือดอกเดียวค่ะ มีร่องรอยคนมาเก็บ มีร่องรอยการแหวกหญ้านะคะ เอ้า มีคนรู้จุดเห็ดของเราพี่น้อง เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ คือเรารู้เขาก็รู้ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าตรงนี้มันมีไม่มาก วันเลยคิดว่าไม่น่าจะมีคนมาเก็บ แต่มี นี่ค่ะทุกคนที่เราตามหา อุ้ย มีมด มีมดตะนอย อุ้ย มีเห็ด มีเห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอก <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นที่บ้านว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ โอ้ มีนิดเดียวค่ะตรงนี้ ปีนี้เกิดน้อยค่ะ บางปีก็เกิดกลุ่มใหญ่สวยมากนะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้คือป่าที่ตัดหมดแล้วค่ะ ตัดต้นไม้หมดแล้ว เห็ดที่เคยเกิดก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนหมดแล้วนะคะ ไปค่ะ เราออกกัน มาเจออีกนิดนึง <laughs> นะคะ โอ้ย กลายเป็นเห็ดหายากเลยนะคะตรงนี้ ป่าน้อยแล้วยังมีคนมาเก็บของเราอีก เริ่มวิ่งหาเห็ดค่ะ เริ่มเหนื่อยค่ะทุกคน <laughs> ไอ้ที่มันเคยเกิดเป็นกลุ่มๆนะคะ ปรากฏว่าถูกเก็บไปหมดเลยค่ะ ทีนี้ ทีแรกวันว่าจะไม่มาฝั่งนี้ สรุปว่าได้มานะคะ วันก็เลยวิ่งค่ะทุกคน <laughs> นี่นี่นี่ เห็นแบบจุดใหม่ๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไปต่อ ไปลุ้นกันค่ะทุกคน ว่าจะเข้าแป๊บหนึ่ง โอ้ย เริ่มเห็นแล้วค่ะ สรุปว่าเกือบครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคนจ้า นี่ <laughs> มีคนมาเก็บ โอ้ย ป่าใหญ่ๆเขาไม่ไปเก็บค่ะ มาแย่งเก็บไอ้จุดเก็บเห็ดหลังเลิกงานเรา ซึ่งมันเป็นป่าเล็กๆค่ะ วันเลยคิดว่าไม่น่าจะมีคนเก็บ แต่ปรากฏว่า อ้าว เขามาแย่งเราซะงั้น โอ้ย น่าจะเหลือไว้ให้เราเก็บหลังเลิกงานบ้างเนาะ <laughs> มีร่องรอยการเก็บไปแล้วนะคะทุกคน แต่ก็เหลือเห็ดบ้างค่ะ มันอยู่ใต้มอส เดี๋ยวนะ มองหาเหลืองๆก่อนจ้า นี่ดอกใหญ่มาก นี่ด้วยนะคะ ขอไปเร็วนิดนึงนะคะทุกคน เก็บเห็ดหลังเลิกงานของเรา มันอยู่ใต้มอสมองไม่ค่อยเห็นค่ะ เห็นหัวโผล่มานิดๆหน่อยๆ บางปีคือวันมาแล้วมันแบบ โอ้ยเจอเห็ดผึ้งพี่น้อง สวยมากสวยมาก นี่ ไปแกงกันวันนี้ โอ้ยสวยค่ะ นี่นะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เนี่ยค่ะ ร่องรอยของเห็ดมันปูนะคะ มีคนเก็บร่องรอยของการเก็บค่ะ เหลือหนึ่งดอก อุ้ย หลายดอกอยู่ค่ะ เหลือกี่ดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกค่ะ หมดยัง ยัง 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 เจ็ดดอก แล้วก็ดอกที่แปด นี่ค่ะ มองดูดีๆก่อน
มาเป็น
มันอยู่ใต้หญ้า
มาดามบ้าน
เขาไม่เห็นก็เลยเหลือถึงเรานะคะ น่าจะหมดแล้วค่ะทุกคน
ป่าสวีเดน
วันนี้ได้เห็ดมานิดหน่อย เอามาทำอาหารฝรั่งแบบนี้นะคะ เอาเห็ดมันปูผัดกับเนยค่ะ แล้วก็ใส่พาสลีย์นะคะ แล้วก็ใส่ครีมนม ครีมนมที่เรียกว่า grädde ของสวีเดนค่ะ ก็เป็นอาหารสำหรับทำจากเห็ดมันปูที่อร่อยน่ากินมากๆนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน